สวัสดีค่ะ มาพบกับ NangCin ในช่อง NangCin Handmade วันนี้ NangCin จะชวนเพื่อนๆไปทำดอกไม้ แบบน่ารักน่ารักแบบนี้กันค่ะทำง่ายๆใช้ริบบิ้นไม่เยอะเลยค่ะ ไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ วันนี้จะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์ 2 ค่ะ จะตัดขนาดอยู่ที่ 35 เซนนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้าน จากนั้นให้นำริบบิ้นที่เราตัดเตรียมไว้มาพับลงประมาณ 10 เซนค่ะ พับปลายด้านหนึ่งลงมาประมาณ 10 เซนแบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะทำฐาน 4 ค่ะ แยกริบบิ้นออกมา โดยที่จะให้ด้านสั้นอยู่ด้านบนแบบนี้ค่ะ นำเส้นที่ 1 มาวางค่ะ เส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3คล้องเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 สอดเข้าในห่วงของเส้นที่ 1 แล้วรวบปลายของเส้นที่ 3 เข้ามาในห่วงของเส้นที่ 4 จากนั้นให้ดึงริบบิ้นให้กระชับเลย จะได้แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปสำหรับใครจะใส่เหรียญให้ใส่ขั้นตอนนี้เลยนะ จากนั้นทำการพับเก็บริบบิ้นค่ะ นำเส้นบนพับลงมาบนลงล่าง ขวาไปซ้าย ล่างขึ้นบน ซ้ายมาขวาโดยที่ปลายจะสอดเข้าตรงใต้ฐานของเส้นที่ 1 ที่เราพับลงมา แล้วก็ให้กดริบบิ้นเลยค่ะ จากนั้นให้พับริบบิ้นพลิกริบบิ้นอีกด้านหนึ่งขึ้นมาค่ะ แล้วเราจะทำการสอดเก็บริบบิ้นอีกครั้งค่ะ โดยใช้เส้นสั้นที่อยู่ด้านขวามือ สอดเก็บตามลายเลยนะคะ แบบนี้เลย ก็จะได้ชิ้นงานในลักษณะนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะพลิกริบบิ้นขึ้นมาค่ะ เราจะทำตรงส่วนมุมค่ะ จับริบบิ้นเส้นบนบิดลงมาค่ะ บิดโค้งลงมา ให้บิดให้ปลายเข้ามาด้านในในลักษณะนี้ค่ะ สอดปลายใต้ฐานเลย สอดจากด้านนอกเข้าด้านใน บิดโค้งปลายเข้ามาด้านในค่ะ สอดจะทำแบบนี้ทั้ง4มุมเลยนะ ก็จะได้ชิ้นงานในลักษณะนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะเริ่มทำจากเส้นที่อยู่ด้านซ้ายมือค่ะ พับริบบิ้นเส้นบนลงมา จับริบบิ้นที่อยู่ด้านซ้ายยกขึ้นในลักษณะนี้ จับยกขึ้น ให้เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็บิด ม้วนเข้ามาให้เป็นเหมือน รูปโบกับหัวค่ะ แบบเนี้ย แล้วก็สอดปลายหักปลายเข้ามาสอดเข้าด้านใน แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ดึงให้เขามาชิดตรงฐานเลยค่ะ ให้ปมเขาลงมาชิดตรงฐาน แบบนี้ จากนั้น จับเส้นยาวนี้หักมาด้านขวามือค่ะ ก็บิดม้วน มาด้านหน้าให้เป็นรูปกรวย ในลักษณะนี้ค่ะ แล้วเราก็จะสอดเข้าใต้ เส้นนี้เลย ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หมุนชิ้นงานไปทางด้านซ้ายค่ะ จับริบบิ้นเส้นบนพับลงมา จับริบบิ้นยกขึ้น บิดอ้อม ไป ด้านหลังให้ปลายมาด้านหน้าในลักษณะนี้ค่ะ แล้วหักปลายเข้ามาสอด ก็บิดปลายมาทางด้านซ้าย ม้วน สอด ทำแบบนี้ ทั้ง4เส้นเลยนะคะ เส้นที่เหลือก็ทำแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราค่อยมาจับ จะได้แบบนี้ค่ะ 2เส้นนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆทำ จากนั้นเราก็ทำการจัดเต็งเขาค่ะ ให้เขาสวยงามเสมอๆกัน ถ้าเพื่อนๆพอใจแล้วก็ จะทำการตัดริบบิ้นที่เหลือทิ้งได้เลย หรือจะเก็บอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยว NangCin จะพาเก็บอีกแบบหนึ่ง ให้ตัดริบบิ้นเส้นสั้นออกได้เลย ตัดเส้นสั้นทิ้งเลยนะ เดี๋ยวจะพาทำฐานอีกแบบหนึ่งค่ะ หรือใครพอไม่อยากทำแล้วจะตัดทิ้งเลยก็ได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ บิดริบบิ้นไปด้านหลัง และหักปลายมาด้านหน้า สอดเข้าตรงฐานของเส้นสั้นที่เราตัดทิ้งไปค่ะ ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ ทั้ง4เส้นเลย บิดไปด้านหลัง หักปลายมาด้านหน้า สอดเข้าตรงฐานของเส้นเล็กที่ตัดทิ้งขั้นตอนต่อไปค่ะ พับริบบิ้นขึ้นมาค่ะ สามารถกดไปรอยได้เลยนะ และหักปลายโค้งเพื่อจะสอดเข้าตรงใต้ฐานของเส้นนี้ ถอดสอดย้อนลงมา จะทำแบบนี้กับเส้นที่เหลือเลยนะคะ ทำเหมือนกันเลยตรงฐานเขาก็จะสวยอีกแบบนึงค่ะ ด้านหลังก็จะสวยงาม เขาจะออกมายากหน่อยใช้แหนบช่วยได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดเศษริบบิ้นที่เหลือทิ้งได้เลย เสร็จแล้ว ดอกไม้แบบง่ายๆน่ารักน่ารักสำหรับใครที่จะไม่ทำฐานแบบนี้ก็จะได้ชิ้นงานในลักษณะนี้ค่ะ ชิ้นงานแบบนี้เลยสำหรับใครที่ทำฐานเขาก็จะมีความสวยอีกแบบนึงแล้วก็จะด้านหลังเขาก็จะสวยงามค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับดอกไม้แบบง่ายๆลายน่ารักน่ารักใช้ริบบิ้นไม่เยอะค่ะขั้นตอนไม่ซับซ้อนมากหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง NangCin Handmade ด้วยนะคะหากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย